We come Aloha
I, Cosette, pledge my loyalty.
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ อ่า วันนี้มากับวันที่ ยี่สิบเก้า ของ Seven Knights ทู นะ Seven Knights สอง แต่ว่า อ๋อ ไม่ได้แต่ว่าดิ ต้องพูดว่า หลังจากเมื่อวาน ผมได้ ไหน เริ่มใหม่กันนะ <laughs> อ่าโอเค ร้อยห้าสิบ เอ่อ เมื่อ เมื่อวาน ผมได้เจ้าตัว คุณยอนฮีมา นะครับ ยอนฮีมาผมก็เลยเอาไปเล่น เอาจริงๆมัน โคตรเก่งเลยว่ะ โอ้โห ต้องพูดว่าโคตรเก่งเลย เพราะว่าพาผม ผ่านมาจนจบความยากระดับเก้า เอ้ย อ่า เนื้อเรื่องเก้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ย ถ้ากดเนี่ยก็จะเป็นระดับ เก้าจุดห้า ไอ้ที่มันเพิ่มแพทมานะ มันพาผมมาได้ง่ายมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เนี่ย เพิ่ง ผมเพิ่งเข้าเลยเนี่ย อ่า ดันเจียนพัฒนา นี่เลย ลากผมตั้งแต่เจ็ดก็ผ่าน แปดก็ผ่าน สองด่านได้เพราะยอนฮีเลยนะครับ ทำให้ผมโอ้โหเล่นสบายขึ้นเยอะเลย เป็น อ่า เพิ่มขึ้นมาขั้นเก้า เออเว้ย เออ ดีวะ ยอนฮี สำหรับ ท่านที่ตั้งใจจะลุยด่าน ยอนฮี สำหรับท่านที่ตั้งใจจะ อ่า โอ้ช่างมันเถอะ จะพูดถึงโคเซตก็มันออลาวเกินไปนะครับ จะมีทั้ง อ่า พี่ไอ อารีนาก็เก่ง ดันเจียนเลเอ่อ ดันเจียนพัฒนาก็เก่ง เลดก็เก่ง หอคอยก็เก่ง สงครามก็ เอ้ย เดี๋ยว สงครามผมยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย ผมเพิ่งเข้าในวันนี้ ก็เอาจริงๆเลยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมผ่านนะครับ มีอยู่ประเด็นเดียวเลย หนึ่งประเด็นคือตัวนี้ Mastery บอกเลยคำเดียวเลยครับว่า สายฟรีไม่ต้องเน้นสุ่ม เน้นอ่าน mastery ให้ ให้ได้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมว่าตัวละครแดง ตัวละครฟ้า ตัวละครเขียว หรือตัวละครขาว มันมีประโยชน์ต่างกันหมดเลย แค่ว่า skill มันไม่แรงไม่อะไรมั่งเนี่ย ปล่อยมันไปเถอะครับ แต่ว่าถ้าเอา <coughs> เอาเงินอ่ะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเอา ruby นะครับ มาเปิดเนี่ยเนี่ยผมก็หมดแล้วเหลือเก้าสิบเจ็ดเอง เอา ruby มาเปิด mastery นะครับ ตอนแรกผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไม ทำไมต้องมาเปิด mastery ในไหนๆก็เลเวลมันก็ขึ้นปกติอยู่แล้ว ผมข้ามมาตอนนี้เท่าไหร่นะสิบเก้าเลเวลแล้ว ตอนนี้บัญชีหลักผมมีสี่สิบเอ็ด แต่ว่าผมเปิด mastery มาหกสิบ เออ โคตรทำให้ ทีมแม่งโคตรแข็งแกร่งเลย อย่างส่วนนี้ครับ อย่างหกสิบห้า เพิ่มสถานะผิดปกติเข้าเป้า แต่ว่าถ้าเรามาติด ต้านผิดปกติ อ่า เพิ่มความเสียหายเนาะ อันนี้ลดความเสียหาย อันนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีกับอันนี้ลดแน่นอนชัวร์ เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็แปดสิบ ผมกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องเก็บ รูบี้มาเพื่อที่จะเปิดไอ้พวกนี้ทั้งนั้นเลย ลองดูนะครับว่า ผมคิดว่าถ้าถ้าใครเล่นไม่เติมเนาะ mastery สำคัญสำคัญมากกว่า เพราะว่า มันทำให้เรา ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวอัศวินเนี่ย ตัวแจกอะสำคัญมากเลยนะครับ ทั้งคาริน ทั้งอ่า เลเชเออ่าลาเชล สำคัญมากสำหรับการผ่านด่านอยู่แล้ว ส่วนตัวแถมเอาจริงๆ ผมอย่างแคร์เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไอรีนผมก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าผมไป lucky ตรงที่ว่าได้โคเซตมาจากการสุ่มแค่ one turn เนาะ ก็โอเค มันเป็นแค่ ความ โชคดี จริงๆ ถ้าเราอัพ mastery ไปเยอะนะ ผมว่ามันเก่งทุกตัว มันมันจะทำให้เก่งทุกตัว แล้วก็มันจะผ่าน พวกอ่า dungeon รายวัน raid อะไรสูงสุดทั้งนั้นเลย ผมว่ามันน่าจะผ่านเยอะ Diamond เหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ ผมเป็น class Diamond ผมก็ยังจบที่ class Diamond อยู่เลยนะครับเนี่ย อ่า class Diamond ของ rate เท่าไหร่นะ rate สามไอ้สี่นี่นี่ rate สามพันถึงสามพันห้าอยู่เลย อืมป่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ มาคุยคุยคุยให้ฟังนะยี่สิบ ยี่สิบแปดวันเสร็จปุ๊บผมไปเล่น ต่อจนจบก็ ยอนฮีมี <coughs> ยอนฮี ประสิทธิภาพในการลงด่าน สูงมากเลยเว้ยสูงมากมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มียอนฮีผมคิดว่าควรจะปั้นตัวละครสักตัวหนึ่งที่เป็นตีหมู่นะครับ ตีหมู่อ่า ถ้าเป็นตัวละครแดงมันก็ต้อง เอ่ออ่ะนี่ ตัวละครแดง ก็จะมีไอรีนไอรีนนี่ก็ตีหมู่ไม่ใช่เราต้องดู ดูตัวไหนก่อน ไออย่างเงี้ยครับ เอาไม่ใช่ดิสร้างความเสียหายอ่าเนี่ยครับอย่างไอรีนก็ตีหมู่นะแต่ไอรีนผมว่าไม่อ่ามันจะออกมาง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น อย่างที่พูดครับ ยี่สิบเก้าวันยี่สิบแปดวันสามสิบวัน ถ้าเรามีทิศทางในการ การเล่นจริงๆเนาะ มันก็จะไหวครับมันก็จะพอไป ไปวัดไปวาได้ นี่ครับโคเซตผมก็เปลี่ยนมาเป็นเจาะเกาะสิบห้าละ ปล่อยปล่อยมันไปเนาะ เล่นเอาสนุก นะครับเล่นเอาสนุกพอ ไม่ได้ จะไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับ พวก <laughs> พวกนี้เขา เพราะพวกนี้เขาเอ่ออย่าง หลายๆคนที่เราดูตามสตรีมเมอร์นะ ว่าเขาไปกันเขาทั้งเติมทั้งอัดทั้งอะไรเนี่ย อันนั้นก็เพื่อความสุขของเขานะครับแต่ของเราถ้าตั้งใจแค่จะเล่นพอก็พอแค่นั้นดีกว่า อย่าไปซีเรียสมาก ตึ๊บตึ๊บ เพิ่มมาทุกอันเลยนะครับเนี่ย ที่ผมกดให้ดูเนี่ย ขั้นเก้าแล้วเนี่ยอ่าเพิ่งผ่านไปเมื่อวานเนี่ยครับ นี่นะครับคือ การที่ว่า เล่นไปเถอะ เล่นเอาสนุกอะครับ เนาะแค่เล่นเอาสนุกพอ อืมขึ้นขั้นเก้าแล้วเนี่ยครับอ่าอย่าง Dungeon Elixir ผมจากไม่ไหว อยู่ๆก็ขึ้นขั้นเก้าเฉย เพราะว่าผมไปอัพไอ อืม Mastery ใช่ Mastery จากเจ็ดผมขึ้นขั้นเก้า ผมผ่านเจ็ดผมผ่านแปดผมถึงขั้นเก้าละ Mastery สำคัญที่สุดนะครับ ผมว่ามองดูเลยนะ Mastery สำคัญมาก เนี่ยขั้นเก้าอีกละ แล้วก็ dungeon ทองนี่นะครับ ที่ผมจะบอกว่า ตั้งแต่ผมติดขั้นเจ็ด ผมได้ยอนฮีมาตัวเดียวนะครับ เป็นตัวตีหมู่ ผมกลับกลับเป็นว่าขั้นเจ็ดขั้นแปด สบายมากเลยเล่นแบบ สบายมากเลย ใส่แค่โจมตีแรงๆไว้ ยอนฮีจัดการหมดเลย เออ ประมาณนั้นเชียว นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่สู้ ไม่สู้กับใครนะ เล่นเอา เอาสนุกอย่างเดียวนะครับ ผมก็ว่า เกมนี้อยู่ได้ของคนอ่าไม่เติม เนาะ เออ
Lysandria, what a tenacious foe that was.
อ่ะโอ เคเดี๋ยว
Let's head back to the ice castle.
ผมจะปิดไปแค่นี้เนาะอันนี้ผมจะมาเล่นด่าน อ่า เพื่อผมจะข้ามไปเป็นยากมาก ผมว่าผมจะไม่จะผ่านหรือไม่ผ่านยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้
Look over there.
สั้นๆ
There's still some lizards left.
ยี่สิบ เก้าวัน
It's okay. Since we defeated Lysandria, they can't be much of a threat to people.
หลังจาก
They're on our way. So let's kill any we see.
เออเอาไว้แค่นี้ดีกว่า พูดอะไรมาก แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีครับ